สวัสดีครับพบกับช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม วัวครับเป็นวัวไทยใหญ่นะครับตอนนี้ พร้อมเปิดราคาครับดูครับ ดูท้ายครับ สะดือครับดูแข้งขาแข้งขาสวยครับ อ๋อ หืม กูเลิกเลย ฮะ
แล้ว กูแล้ว
กูเลิก
เคยกี่ดอกกี่ดอก
<laughs>
แต่บุญหรอก
นี่นะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ สี่สิบเจ็ดครับต่อรองได้ครับนี่ ตัวนี้ก็ ท้องว่างครับนี่ ท้องว่าง ดูครับ ดึงสวยครับ ต่อรองได้วัวอยู่ที่บ้านโคกยางตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ ท่านใดที่สนใจก็สอบถามแล้วก็โทรมาได้เบอร์ที่ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด นะครับหน้าสวยมากครับ แข้งขาดีครับ นี่ครับ สวยเลยครับ ดูครับนี่ครับ ดูท้ายครับตัวนี้สูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ นี่ ดูลิงกระชับลิงสวยครับ เฉียงสี่สิบห้าองศาแข้งขาดี หางยาวกกหางสวย นี่ เอาไปตัวนี้ไม่ติดโบ๊ทนะครับตัวนี้ไม่ติดโบ๊ทเป็นไทยใหญ่ลูกผสม บามัน นี่ครับเนื้อหนังโอเคเลยครับ สวยๆครับ กีบเท้าสวยแข้งขาดีครับเอาไปต่อยอดได้ครับตัวนี้ ใส่ ซี วาย ก็สวยเลยครับนี่ <laughs>
ที่นี่ใจ
ที่นี่ใจเหรอ อืม อืม
แกตายเลย
หืม
แกสู้รวย
ง่อย
ฮะ
<laughs> ครับผมจากคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับจากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ